สวัสดีค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจเครื่องคั้นน้ำอ้อยหนึ่งระบบ นี่นะคะก่อนแกะกล่องลูกค้าจะได้รับแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ข้างในนะคะ ไม่แกะกล่องเลยค่ะ ไม่ใช่มือสองนะคะ นี่ค่ะ
หลังจากเปิดออกก็จะเป็นจั่งซี้
อ่าหลังจากที่เราเปิดกล่องกล่องไม้ออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เราเอาลังคลุมไว้ก่อน คั้นสดๆให้ดูกันเลย นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวกรองนะ ตัวกรองเศษเศษอ้อยนะคะ จากในตัวเครื่อง นี่ก็จะมีก๊อกสำหรับเปิดน้ำอ้อยออกมา สูงนะคะ ลักษณะเครื่องจะเป็นลักษณะที่สูงอยู่พอสมควร เอาถาดกรองใส่เข้าไปก่อน
ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ สำหรับอ้อยที่เราจะคั้นให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นอ้อยดำสุพรรณบุรีห้าสิบแล้วก็สายน้ำผึ้งนะคะ อันนี้สุพรรณบุรีห้าสิบ หอมตั้งแต่ปอกเลยปอกเปลือกเลยนะคะนี่ อันนี้อ้อยอ้อยดำ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายน้ำผึ้ง เริ่มแรกเราก็ล้างเครื่องก่อนนะคะ ก่อนจะคั้น ล้างเศษฝุ่นเศษอะไรออก น้ำทิ้งก่อน เครื่องนี้จะเป็นระบบเดียวนะคะ ระบบไฟฟ้า ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบาย คนไม่เคยใช้นี่ ครั้งแรกนี่ทำเป็นเลยค่ะ เปิดเครื่องสิ อ่า เปิดเครื่องเรียบร้อยนะคะ ใส่อีก การทำงานของเครื่องนะคะ ก็ถือว่าแห้งนะคะ แห้งดีอยู่นะคะ สามารถหีบได้ทั้งลำเลยนะ เครื่องนี้จะมี ระบบเปิดเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ เดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้ ออกมาแล้ว คั้นรอบแรกนี่เป็นสายน้ำผึ้งเป็นบ่
อืม
สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งนี่ประมาณแปดเดือนได้แล้วล่ะค่ะ ไหนมาดูสีสิ โอ้โห สีก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะนี่
นี่เฮ็ดให้เห็นซื่อๆนะถ้าแนวนี้มันอันตรายนะ
อืม
อ่า
นี่เบิ่งการทำงานของเครื่องเนาะค่ะ อยากอันตรายแหน่จักหน่อย เบิ่งข้างในกลไกการทำงาน
ตัวนี้ตัวนี้คือเดินหน้านะครับ ตัวนี้หยุดนะครับ ตัวนี้ถอยหลังนะครับ คือว่าอันนี้เฮ็ดให้เห็นเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้เดินหน้าครับ ตัวนี้ถอยหลังครับ อืมไปเอามาแต่ใส่